ค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับแม่โมอีกแล้วนะคะ กับช่องสองแม่ลูกเมืองหนาว Life in Norway นะคะ วันนี้นะคะโมมาพร้อมปูยักษ์นะคะ ขาใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆปูตัวนี้นะคะโมนะได้มาจากการที่โมไปตกปูมาเนาะสักประมาณ สามถึงสี่ เดือนที่แล้วน่าจะได้นะคะ ที่โมไปทำคลิปนะคะทุกคนยังไม่มีเวลากินเลยนะคะ วันนี้โมก็จะมาทำเมี่ยงปูนะคะ เมี่ยงขาปูอลาสก้านั่นเองนะคะทุกคนขานี่มาด้วยพร้อมด้วยน้ำจิ้มนะคะรสแซ่บนะคะ สูตรของแม่โมเองนะคะ น่ากินไหมคะ น้ำจิ้มนะคะโอ้โหเด็ดสุดยอดไปเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่ก็คือผักนะคะ ผักก็คืออันนี้ไม่ได้ซื้อนะทุกคนผักอันนี้เพื่อนนะคะ เป็นน้องคนไทยนะเขาปลูกเนาะเขาก็เอามาให้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะทำการทำผ่าผ่าเนื้อปูออกก่อน เพราะว่าปูมันตัวใหญ่มากนะคะ วันนี้แม่โมจะใช้วิธีการเข้านะคะเเครื่องอบลมร้อนนะคะ วันนี้เราจะไม่ต้มจะไม่นึ่งนะคะ วันนี้เราจะใช้นะคะ เครื่องอบลมร้อนปูนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูดูนะคะ วันนี้โมจะใช้นะคะ ครึ่งตัวนะคะ วันนี้โมจะใช้ครึ่งตัวพอแล้วอีกครึ่งตัวนึงก็เก็บไว้กินคราวหน้านะคะ ทุกคนโอ้โหตอนที่โมผ่าลงไปนี่คือมันแข็งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้พอได้มาเสร็จปั๊บโมก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาเข้าฟรีซไว้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเนื้อปูนะคะ ที่เราออกมาจากช่องฟรีซเอามาทำกินเนี่ย เนื้อมันจะจะยังจะแน่นอยู่หรือเปล่าเนาะเนื้อปูนี่มันจะแบบ จริงๆแล้วจะเนื้อแน่นมากโมชอบกินมากเลยนะคะ เนื้อปูอลาสก้านะคะอืมดูทุกคนดูแต่ละขานะคะสองขานี่ก็คือบางคนก็อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปูกันนะคะ ตอนนี้คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เปิดดูกันนะคะ ว่าใช้ได้หรือยัง ว้าว ว้าว วันนี้เราจะใช้วิธีการอ่า อบเอานะคะ อบเอาทุกคน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อืม ดูทุกคน โอ้ น่ากิน น่ากินมาก ร้อนด้วยนะคะ โอ้ มันร้อน มาดูกล้ามนี้ ทุกคนดูน่ากินไหม นี่ เราจะใส่อันนี้เลย ร้อนใช้ได้ นี่ทุกคน โอ้ ดูขา ดูขา ขาปูแน่นๆเลยนะคะ ดู เนื้อ นี่ เนื้อปูยั่วๆจ้านะคะ วันนี้เราจะมากินเมี่ยงปูกันนะคะ โอ้ย ร้อนมาก สุกยังไม่รู้ สุกยังไม่รู้ อันนี้มันยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเอาลงไปใหม่ทุกคน เดี๋ยวโมจะเอาลงไปใหม่นะคะ มีแบบที่ยังไม่สุกด้วยนะคะ เดี๋ยวลงไปใหม่ เดี๋ยวไปกินอันนู้นก่อน อืม มาใหม่ มาใหม่ค่ะ อันนี้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ดู น่ากินไหมคะ กล้ามใหญ่มาก นี่ นี่ทุกคนดู วันนี้เราก็จะมีเส้นขนมจีน แล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มถั่วนะคะ สูตรของแม่โมอร่อยมาก สูตรนี้นะคะ
嗯，
นี่
嗯
นี่ ยั่วๆกันเลยทีเดียว แล้วก็ปูนะคะ ขาปูยักษ์ แล้วก็เราก็มีผัก นี่นะคะ ผัก ผักอันนี้เพื่อนแบ่งมาให้นะคะ นี่นะคะ เพื่อนปลูกผักนะคะ น้องเขาปลูกผัก น้องคนไทยนะคะ
Minkä
โอเคค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ วันนี้แม่โมก็ทำเสร็จแล้ว วันนี้แม่โมจะพามากินนี่เลย นี่เลย ปูนะคะ ค่ะ ปูอลาสก้านะ นี่น้ำจิ้มนะคะ ทำเองสูตรนี้อร่อยมาก แซ่บเวอร์นะคะ ของแม่โมเนาะ แล้วก็ผักอันนี้เพื่อนก็เอามาให้ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะมีเส้นขนมจีนเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะคะ วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ถ่ายคลิปก็ถ่ายแล้วดับ ถ่ายแล้วดับ เราก็จะมีน้ำนะคะ นี่น้ำ น้ำ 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 เอา เขาเรียกว่าน้ำอะไรนะ น้ำองุ่นเหรอ อืม มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องจ๋า กินเมี่ยงกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมี่ยงปู
Nej.
ค่ะ ปูอลาสก้านั่นเองนะคะ ดูน้ำจิ้มนะคะ แซ่บๆ ผักแล้วก็เส้นขนมจีนนะคะ วันนี้เราก็มีเครื่องดื่มชูกำลัง อือฮึ อืม วันนี้ขอวันหนึ่งนะคะ วันหยุด วันหยุด
Mamma, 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 mamma,
กินไหมครับ กินปูไหมลูก
mamma, Santa put a tete a santa ma.
มาเมื่อไหร่คะ
Now.
หรอ เขาจะไปหยิบจานใบนั้นให้มาม่าหน่อย
ครับ
อยู่ตรงหม้อหุงข้าวอ่ะ เนี่ย ตรงนี้
ไหน
จาน จานนั้นมาม่าจะเอาใส่เปลือก
อาหารหมอจัง
yes โอ้โห ทุกคนดู
มันอร่อยอ่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณครับลูก
ขอบคุณครับ
อันนี้ก็คือ
ขอบคุณครับ
นี่ก็คือปูที่โมไปตกมาตอนนั้นเลยเนาะ
ขอบคุณครับ
ที่ทำไปทำคลิปตั้งแต่ตอนนั้นเลยทุกคน ยังไม่ได้กินนะคะ ยังไม่ได้ทำกินนะทุกคน โอ้ยเนื้อมันเน้นมากเลยทุกคน อื้อหือ ไม่ได้ยั่วนะคะ แต่ให้ดูเฉยๆดู